ใช่ ทางนี้หน่อยครับทางนี้หน่อย ปิดไฟก่อนได้ไหมครับปิดไฟก่อนได้ไหมครับ ทางนี้หน่อยครับพิ้งกี้ครับทางนี้หน่อยครับ
ให้ออกไปข้างนอกนะครับคุณออกมานอกมาตรงเขตนะครับออกนอกเขตเลยครับออกมา นะครับ ออกนอกเขตเลยนะครับออกนอกเขตเรือนจำ ออก
โบกมือ ให้กับสื่อมวลชนนะครับ โดยเธอยังไม่พร้อมที่จะพูดหรือสัมภาษณ์ใดๆต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
คุณผู้ชมครับขณะนี้คุณพิ้งกี้ก็อยู่ด้านในของ รถยนต์คันนี้นะครับ ซึ่งคุณพิ้งกี้ในระหว่างนี้คุณพิ้งกี้ก็พยายามที่จะโบกมือทักทายนะครับสื่อมวลชนนะครับแต่ คิดว่าวันนี้นะครับคุณพิ้งกี้ก็คงยังไม่พร้อมนะครับที่จะให้สัมภาษณ์กับสื่อในประเด็นใดก็ตาม
เบื้องต้นคุณพิ้งกี้พยายามโบกมือนะครับแล้วใส่เสื้อสีขาวออกมานะครับ โดยแววตาของเธอที่เห็นเบื้องต้นนะครับก็รู้สึกผ่อนคลายขึ้นนะครับ
ระวังขาระวังขาระวังขา คุณออกนอกเขต
เปิดหน่อยครับ เปิดแป๊บเดียวเลยครับ
เปิดแป๊บเดียว เปิดแป๊บนึงเปิดแป๊บนึง
มีการเปลี่ยนสถานที่อยู่นะครับ
นี่นะครับคุณพิ้งกี้
ให้มีการแจ้งตมมีการแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับผม
คุณพิ้งกี้ยกมือไหว้ด้วยนะครับ แล้วก็โบกมือทักทายประชาชน สื่อมวลชนนะครับสื่อมวลชนนะครับ คุณพิ้งกี้นะครับ นะคะแล้วก็ทำมือ I love you นะคะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมครับ มีโทรศัพท์ กี้ไม่มีโทรศัพท์ เปิดแป๊บนึงก่อนได้ไหมเปิด ได้ป่ะ
นะครับซึ่งพิ้งกี้สาวิกานะครับอยู่ฝั่งซ้ายมือของคุณผู้ชมนะครับผม ด้านซ้ายโดยมีการโบกมือมีการทักทายผู้สื่อข่าวครับ ทักทายด้วยครับ